วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับผมเจมส์เต็มข้อ สำหรับคลิปนี้ครับ เป็นฟุตบอลโคปาอเมริกาในรอบฟุตบอลเช้านั่นเองครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาวันนี้จัดไปเลย สอง คู่เน้นๆ เราไปเริ่มคู่แรกกันเลยครับ คู่แรกครับลงสนามเวลาตีห้าตรงครับ เจ้าภาพสหรัฐอเมริกาวันนี้จะพบกับทางฝั่งของโบลิเวียคู่นี้ครับ Head to Head ต้องย้อนกลับไปในปี สองพันสิบแปด ซึ่งเป็นอเมริกาครับที่เอาชนะโบลิเวียไปได้ที่ สาม ประตูต่อศูนย์ ส่วนฟอร์มครับ ห้า เกมหลังของเจ้าภาพสหรัฐอเมริกา พวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง แต่ว่าหนึ่งในนั้นครับ นัดล่าสุดพวกเขาเสมอกับบราซิลได้แบบพลิกค่อนข้างพลิกครับที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ส่วนฟอร์ม ห้า เกมหลังครับของทางฝั่งโบลิเวียพวกเขาชนะไปได้แค่ หนึ่ง เกม แล้วก็แพ้ไปถึง สี่ เกมเลยสหรัฐอเมริกาครับได้เปรียบค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นตัวผู้เล่นชื่อชั้นเหนือกว่า เพราะมีแข้งหลายรายครับที่ค้าแข้งอยู่ในลีกชั้นนำในฟุตบอลยุโรป แถมทัวร์นาเมนต์นี้ครับพวกเขายังเป็นเจ้าภาพอีกด้วย ให้มองไปที่โบลิเวียครับพวกเขาเก็บตัวด้วยผลงานไร้ทรงพอสมควรเลย จากการแพ้ขาดลอยมาอย่างต่อเนื่อง โดยเกมล่าสุดก็เพิ่งแพ้โคลัมเบียไปแบบยับเยินที่ศูนย์ประตูต่อสามมาแบบหมาดๆกับเวทกำแพงครับที่เปิดมาเหมือนอาจจะแรงไปสักนิดหนึ่งที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า แต่ถ้ามองจากฟอร์มที่สามารถยันเสมอของบราซิลยันเสมอบราซิลได้ของสหรัฐอเมริกาในช่วงเกมอุ่นเครื่องที่ผ่านมา แถมเกมลุกเกมนำก็ยังมีตัวที่จัดจ้านหลายตัวครับ คิดว่าวันนี้เจ้าภาพสหรัฐอเมริกาครับจะโชว์แสงยาบลานุภาพในการเป็นเจ้าภาพครับ ฉะนั้นวันนี้คิดไม่ยากให้มองไปที่สหรัฐอเมริกาได้เลยครับ และอีกหนึ่งคู่ครับทางฝั่งของ แปดนาฬิกาตรงหรือ แปดโมงเช้าบ้านเราเนี่ยอุรุกวัยครับจะพบกับทางฝั่งของปานามาคู่นี้ครับ Head to Head เคยเจอกันเมื่อ สอง ปีที่แล้วครับเป็นอุรุกวัยที่ถล่มปานามาไป ห้า ประตูต่อศูนย์ส่วนฟอร์ม ห้า เกมหลังของอุรุกวัยครับชนะ สอง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกมส่วนฟอร์ม ห้า เกมหลังครับของทางฝั่งปานามาพวกเขาฟอร์มดีเอาเรื่องเลยเหมือนกันชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกม โคปาอเมริกาครับคู่นี้ต้องบอกว่าทั้งสองทีมเนี่ยเกรดบอลยังห่างกันชัดเจนอยู่ครับทางฝั่งอุรุกวัยเนี่ยผลงานรวมๆ ห้า เกมหลังดูยังไม่นิ่งมากนักครับอย่างที่บอกไปในทุกรายการ ห้า เกมหลังชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ครับแล้วก็ทางฝั่งของปานามา ห้า เกมหลังพวกเขาก็ชนะไปถึง สอง จาก สาม เกมได้อุ่นเครื่องไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเวทกำแพงครับเปิดมา ให้อุรุกวัยเนี่ยโอ้โหเหนือกว่าค่อนข้างแพงนิดนึงครับแต่ว่าก็ตามทรงบอลด้วยเกรดบอลและคุณภาพผู้เล่นครับทางด้านอุรุกวัยยังไงก็เหนือกว่าอยู่เยอะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของโรเซ่คิมิเนสหรือทางฝั่งโรดิโกเบนทันคูเฟเดริโกบาเวเดครับแล้วก็ทางฝั่งของดาวินนูนเยสไหนจะมีจอมเก่าอย่างลุยโซเลส comeback กลับมาติดทีมชาติอีกหนึ่งครั้งในทัวร์นาเมนต์นี้ครับคิดว่ายังไงวันนี้ก็คงหนีไม่พอดไม่รอดการจับกลุ่มของอุรุกวัยแน่ๆครับฉะนั้นวันนี้ครับให้มองไปที่อุรุกวัยได้เลยครับผม สรุปสองคู่ในฟุตบอลโคปาอเมริการอบเช้าครับให้มองไปที่เจ้าภาพสหรัฐอเมริกาแล้วก็อุรุกวัยได้เลยครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ส่วนใครที่ยังไม่ได้อยู่ในครอบครัว วี พี เจมเต็มข้อครับทางเข้าอยู่ใต้คอมเมนต์ครับสำหรับวันนี้ครับขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้แล้วกันแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ